โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K HO โอเค นี่ก็เป็นการ reaction เพลงครั้งแรกของช่องเรานะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคิวของอ่า BLACKPINK นะครับสี่สาว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งออกไปแล้วนะครับ ก็คือ Ready for Love ที่ collab กับ พับ จี นะครับ แต่วันนี้เป็นการ comeback อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ BLACKPINK กับ Venom เพลง Venom นะครับ Venom Venom นะครับ เออ Venom นั่นแหละ เออโอเค ซึ่งเป็นการรอคอยที่ยาวนานมาก สองปีแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้ติดตามผลงานของวง BLACKPINK เลยนะครับ BLACKPINK เลย ซึ่งจากที่ดูจากโปสเตอร์แล้วก็ teaser ของเพลงเพลง Venom นะครับ ก็ <laughs> บอกได้เลยว่าคือแบบ พิษจริงๆอ่ะ พิษ <laughs> คือพิษที่แบบทำให้โลกเป็นสีชมพูแบบคือโอ้หลงละลายไปเลยนะ หลงจนบ้าไปเลยนะ <laughs> เออก็คือแบบวันนี้ก็เตรียมใจมานิดหน่อยแล้วนะครับ ก็คือแบบตอนก่อนหน้านี้เมื่อเช้าเมื่อเช้าเลยเมื่อเช้า ก็คือแบบเข้า YouTube มาแล้วก็เห็นแบบเพลงเพลงมาเพลงเพลง Venom BLACKPINK มาขึ้นฟีดเลยครับ ซึ่งผมก็อยากกดเข้าไปดูมาก แต่ว่า รอรอมาดูพร้อมทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ เป็นเรื่องเรื่องงามยามดีสำหรับวันนี้นะครับ ที่ผมจะได้มาทำ reaction ครั้งแรกของช่องตัวเองเลยนะ ซึ่งเป็นการเปิดหน้าครั้งแรกเลยนะ ซึ่งการซึ่งเป็นการเปิดหน้าครั้งแรกเลยนะ ก่อนหน้านี้ก็คือแบบเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์เกมซะส่วนใหญ่นะ ซึ่งคุณภาพก็อาจจะ <coughs> คุณภาพก็อาจจะยังไม่ดียังไม่ดีเท่าไหร่นะ ซึ่งต่อจากนี้ผมก็จะปรับปรุงตัวไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคุณภาพของวิดีโอที่จะทำผลิตคอนเทนต์มามาให้ทุกคนดูนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมา reaction เพลง Venom ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลย ไป มีเครื่องดนตรีด้วยนะ
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이나 챙겨 껴들 생각 말고. I talk that talk, runways I walk walk. 눈 감고 pop pop, 안 봐도 척.
By one and two by two 내 손끝 툭 하나 다 무너지는 중 가짜 쇼 지금 화려했지 Makes no sense you couldn't get a dollar out of me.
자 오늘 밤이야 난 독을
ขอโทษนะ มันเป็นอะไรอ่ะ เหมือนเครื่องดนตรีเกาหลีปะ อันนี้ไม่รู้นะ อันเนี้ย คล้ายๆโคโตะของญี่ปุ่นหรือเปล่า อืม น่าจะเป็นพื้นดนตรีพื้นบ้านของเกาหลีนะ
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이는 챙겨 껴들 생각 말고 I talk that talk.
ลุคนี้คือได้มากเลย เจนนี่ สายตานี่คือแบบโอ้โห สุดยอด สุดยอดเลย
Runways I walk walk 눈 감고 pop pop 안 봐도
One by one and two by two 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중 가짜 쇼 지금 by two 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중 가짜 쇼
<laughs> โอ้ อืมอ่ะไปกันต่อ
지금 화려했지 Makes no sense you couldn't get a dollar out of me.
자 오늘 밤이야 난 독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 오늘 밤이야 난
เหมือนมันเป็นพิษนะ
독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음
อืม <coughs>
Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire 잔인할 만큼 아름다워 I bring the pain like this.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재
รู้ไหมผมลืมอะไร ลืมซับ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ เริ่มใหม่
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이는 챙겨 껴들 생각 말고. I talk that talk, runways I walk walk. 눈 감고 pop pop 안 봐도 척.
One by one and two by two 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중. 가짜 쇼 지금 화려했지. Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me.
อ๋อ
자 오늘 밤이야.
สุดยอดสุดยอด
독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음.
คือเมโลดี้ตรงเนี้ย ตึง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 ชอบมากเลยนะ ชอบมากเลย มันเป็นเมโลดี้ที่แบบดูดูไร้กาดอะนะอืม
Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워.
ตรงนี้ขอนิดนึง
Look what you 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like this 날 만큼 아름다워. I bring the pain like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom.
มา
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
อ้อ
Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Black pen and aim, got bodies like Rambo.
อ้อ อ้อ
Rest in peace, please.
โคตรคุ้ม ขอใหม่นะ ขอโทษนะ หยุดเยอะหน่อย
Like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah.
Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom.
Get 'em, get 'em, get 'em.
Straight till you don't like.
Whoa, whoa, whoa.
Straight till you don't like.
Ah, ah, ah.
Black pen and aim, got bodies like Rambo. Rest in peace, please light up a candle. This the life of a vandal, messed up, and I'm still in Celine. Designing crime, so it wouldn't be me.
Ooh. Diamond shining, driving silence. I don't mind it. I'm riding, flying private side by side with a pilot. Up in the sky and I'm wild and silent on him, and there's no chance. Cause we got bodies on bodies like this a slow dance. 자
ขออภัยทุกท่าน
오늘 밤이야. 난 독을 품은 꽃.
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเปลี่ยน มีเปลี่ยน
And there's no chance. Cause we got bodies on bodies like this a slow dance.
자 오늘
Forward with Venom
밤이야. 난 독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히
นี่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 รูปนี้รูปนี้
Cause we got 밤이야. 난 독을 품은 꽃 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 네 혼을 뺏은 다음
ขออภัย
What you made us do.
<laughs> หยุดไม่ทัน ขอโทษนะครับทุกคนขอโทษ นี่ตรงนี้เหมือนในโปสเตอร์นะ รูปนี้ชอบมากเลยตรงนี้ มีเหมือนแก๊สนะหน้ากากเหมือนหน้ากากแก๊สนะ
네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do. 천천히 널 잠재울 fire 잔인할 만큼 아름다워. I bring the pain like
This that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em,
โอ้
Straight till you don't like, whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like, ah, ah, ah.
อ่ะ
Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like, whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like, ah,
อ่ะอ่ะ
원한다면 provoke us. 감당 못해 and you know this. 이미 퍼져버린 shot that potion. 네 눈앞은 핑크빛 ocean.
อือฮึ
Come and give me all the smoke.
อ่ะฮะ
Don't need me more like I'm so rock and roll. Come and give me all the smoke.
Rock and roll
다 줄 세워봐. Just stop,
มา
drop. I bring the pain like ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta.
Straight to you, straight to you, straight to you, don't like.
Ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta-ta. I bring the pain.
หืมคือแบบ มันยังรู้สึกมันยังรู้สึกว่ายังไปได้ต่อนะ เอาจริงสามนาทีนี่คือคือก็คือน้อยมากสามนาที แต่ว่าคุ้มนะคุ้มนะกับที่กับที่รอมาสองปีนะ คือเอาส่วนตัวนะก็คือผมไม่ได้รอขนาดนั้นนะ เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้บลิงจ๋าขนาดนั้นนะ ต้องอันนี้ต้องต้องขอบอกเลยว่าผมแค่ติดตามผลงานของวงนะครับ แค่ติดตามไม่ใช่ไม่ใช่แฟนคลับจ๋านะ เป็นแค่แฟนคลับเฉยๆ คือชื่นชอบในผลงานนะเอาง่ายๆเออชื่อชื่นชอบในผลงานของของสี่สาวมากเลยนะครับ ส่วนนอกรอบเนี่ยที่เขาไปเต้นมีโชว์มีออกรายการต่างๆเนี่ยก็คือได้ดูบ้างแต่ว่าไม่ได้ดูเยอะ แต่ว่าหลักๆเลยก็คือชอบ ชอบ ชอบหมดเลยทุกคน คือดูทุกคนก็คือแบบ พอเวลาแยกไปเนี่ย ก็จะมีเสน่ห์เฉพาะตัว แต่ว่าพอมาอยู่รวมกันเนี่ย คือดีกว่าเดิม คือมันเพิ่มเสน่ห์กันและกันนะครับ คือมันเพิ่มเสน่ห์กันและกัน กันและกันมาก ๆเลยสำหรับสี่สาวนี้ ที่อยู่ด้วยกันก็คือลงลงตัวมากเลยนะทุกคนสำหรับทุกคนนะนะ ใครเป็นเมนคนไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนผมไม่มีเมนนะ แต่ว่าชื่นชอบลิซ่าเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นคนไทย อืม แล้วก็ต้องบอกว่าเพลงนี้ก็ ดีอีกตามเคยนะครับ ดี ดี ดีชอบชอบ เหมือนจากที่ดูมาทั้งหมดก็คือแบบลิซ่าคือเด่นมากเพลงนี้เด่นมาก คือด้วยการแต่งตัวนะสไตล์ของลิซ่าที่แบบสไตลิสต์สไตลิสต์เขาเขา make มานะก็คือเด่นเด่นกว่าคนอื่นนิดหน่อย เรื่องชุดนะ เรื่องเรื่องบทเพลงก็คือแบบเท่าๆกันเลยนะ เท่าๆกันเลยก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาของขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปไปดูอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อเพื่ออรรถรสของโดยส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไว้เท่านี้นะครับ